And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้มีอัปเดตย่อย สามจุดห้าจุดหนึ่ง อย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตมาแจ้งสั้นๆหน่อยสำหรับสาวก Android นะครับผม ใครที่เล่น Android แล้วบ่นบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ชอบเลยเวลาเข้าไปปรับหน้าเลือกตัวสำรองนะครับผมมันโหลดค้างนานหลังจากที่ patch ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โคเขาได้ปรับว่าให้เราสามารถที่จะให้ Android นะมันแสดงผลหน้านักเตะได้ประมาณ หก แถวเลยนะครับผมมันก็ทำให้หลายคนชอบนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ iOS เขามีมานานแล้วแต่ Android ไม่มีสักทีนึงนะครับ อันนี้คือของที่ปรับไปล่าสุดนะครับ แต่ก็มีผู้เล่นจำนวนหนึ่งนะครับผมที่อาจจะสเปคมือถืออาจจะไม่สูงนะครับทำให้ไม่ชอบ เพราะว่าโหลดแล้วมันค้างนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่วันนี้พี่โคอัปเดต สามจุดห้าจุดหนึ่ง เป็นเรื่องหลักหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ณตอนที่อัมทำคลิปอยู่นี่นะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งมีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับที่แจ้งอัปเดตมาก็คือเราสามารถที่จะปรับนะสำหรับ Android นะเฉพาะ Android นะครับสามารถที่จะปรับให้มันแสดงผลแบบเดิมก็ได้แบบใหม่ก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าคุณอยากจะปรับแบบ สอง แถวก็ได้นะครับผมแบบเดิมนะมันจะโหลดง่ายๆหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่สเปคน้อยนะครับผมหรือจะไม่ต้องปรับก็คือให้มาแสดงผลเหมือนปัจจุบันเนี่ยก็คือ หก แถวนะครับเหมือน iOS นะก็จุใจไปเลยสำหรับใครที่สเปคแรงนะครับผมก็ไปเลือกปรับได้นะครับโดยเข้าไปที่ Game Setting นะครับ Player Setting อ่า Play Setting นะครับแล้วก็ Player Card Display นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับระหว่าง Low หรือ High เนาะไม่ได้บอกว่าเป็น High หรือเปล่าน่าจะเป็น High นะถ้าอยากจะให้แสดงผล สอง แถวก็เลือกเป็น Low นะครับถ้าอยากจะให้แสดงผล หก แถวนะครับผมก็เลือกเป็นขีดนะอ่ะไม่ใช่ <laughs> เลือกเป็น High น่าจะ High นะน่าจะคำว่า High นะครับไม่ได้บอกในหน้านี้นะครับก็มีสั้นๆประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะทำคลิปแจ้งเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับหรือว่าการอัปเดตย่อยครั้งนี้แค่ปรับเรื่องนี้เพื่อเอาใจคนที่สเปคไม่ถึงหรือเปล่านะครับก็ต้องปรบมือให้นะครับผมก็ต้องใจเขาใจเรานะบางทีแหมทุนทรัพย์คนเราเปลี่ยนมือถือสิครับเปลี่ยนมือถือสิครับพูดมันง่ายครับผมใช่ปะก็ตามนี้ครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.